อ่าสวัสดีครับหมี
たもん病状で
Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน
今にも死にそうな顔してるわよ。
Dragon raja rerise นะครับผมวันนี้ขออนุญาตบอกวิธีคนคนถามมาบอกว่าให้หมีทำไกด์ทีมไฟแบบละเอียดได้ครับเดี๋ยวจัดให้เอาแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเอ่อทีมไฟข้อดีก็คือไม่ต้องเติมเยอะเลยครับไม่ต้องไปเต้นตัว
まるでかわいそうなウサギ。熊に捕まってお尻を拭かれちゃったとか。
limited หรืออะไรเลยใช้งบตอนนี้ก็เล่นอยู่แค่หลักร้อยนะครับหมีคิดว่าทุกคนเล่นตามได้แน่นอนนะเอ่อแล้วก็มาพูดถึงภาษามังกรใส่เซตยังไง ม่วงกับทองนะครับอ่าแล้วก็เป็นในส่วนการทำอาวุธดาวอ่าอันนี้คนถามนะครับคนทำอาวุธดาวอาวุธธาตุตรงนี้นะครับ
家に帰りたいって思うこともあるよ。でもわかるんだ。
นี่อาวุธแปรธาตุทำดาวแบบเต็มแบบสายฟรีทำอย่างไรเอาอาวุธดาวธาตุก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็แค่มา พี วี พี เนี่ยแหละครับที่ พี วี พี ไฟมันจะมีให้แลก นี่หลังจากที่เราตีเสร็จเนี่ยมันก็จะได้คะแนนต่างๆใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ไปแลกร้านแค่นั้นเองก็พยายามตีเห็นไหม เออหมีขาดอีกแค่ห้าสิบเนี่ยหมีจะได้ฮิวหมีหมีจะเอาฮิวมายื้อแทงหน่อยเพราะว่าทีมหมีมันจะมีปัญหาคือแทงตายแล้วไม่สิ้นสุดตะกี้เองโอ้โหเออแย่เลยโอ้โหเราแพ้ฝั่งสมาคมนักเรียนได้ยังไงซีซ่าเฮ้อทำไมจะรอบหน้าต้องเป็นของฉันแน่ๆนาย อ่ะก็อย่าลืมมาแลกกันนะครับ เนี่ยแลกฟรีทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ห้าดาวครับทุกคนทำได้แน่นอน อ่ะโอเคครับจบไปในส่วน เอ่อ คำถามยอดฮิตนะคำถามยอดฮิตนะครับเอ่อการทำอาวุธดาวแบบ max อาวุธธาตุดาวแบบ max แบบไม่ต้องเติมก็ตามนี้เลยครับค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับ อ่ะต่อไปในส่วนไกด์ทีมไฟเวอร์ชันหนึ่งนะครับงบน้อย พี วี อี ด่านหอแล้วก็ภาษามังกรนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเอาอะไรก่อนดี เอาเป็นภาษามังกรก่อนแล้วกันที่คนถามมานะครับ ภาษามังกรเปิดตอนเออด่านสิบเก้าหรือเปล่าวะตั้งแต่หมีผ่านด่านสิบเก้ามันเปิดเนี่ยผจญภัยซากหรือเลเวลเนี่ยหมีจำไม่ได้แล้วเนี่ยต้องประมาณนี้แหละครับ เนี่ยเขาเข้าไปแล้วก็เอาตัวทีมลงครับแล้วก็เข้าไปตีบอสแค่นั้นเองเอ่ออันแรกรู้สึกซ้ายมันจะเป็นสีฟ้าอันที่สองนี่ม่วงอันต่อไปน่าจะเป็นทองแต่มันยังไม่เปิดนะครับ มันบอกต้องสำเร็จภารกิจอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะมาเดี๋ยวดูในส่วนแต่ละตัวใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวหมีเปิดตัวหมีให้ดูนะว่าหมีใส่ไงบ้างนะครับเผื่อเอาไปเล่นตามได้นะหมีว่ามันเผาแรงกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ นี่ ถ้าเป็นสีม่วงหมีแนะนำให้ถ้าถ้าเป็นเจ้าเอ่อโจฮันชูนะครับหมีแนะนำใส่นี่ครับ เมื่อใส่สองชิ้นบวกโจมตี สองจุดห้า แต่ถ้าใส่สี่เห็นป่ะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ เมินการโจมตีคือเวลาโจมตีไปหมีเห็น damage มันเพิ่มอ่ะหมีคิดว่ามันน่าจะเมินได้นะคิดว่า คือม่วงมันจะมีสาม สามเซตครับอีกเซตหนึ่งเป็นเซตเอ่อป้องกันให้ใส่แท้งเห็นนะ เอ่ออะไรโหหมอกไซเรนนะครับใส่สองชิ้นบวก เอช พี สองจุดห้า ถ้าใส่สี่เห็นไหมครับจะได้รับโล่ สี่เปอร์เซ็นต์ เอช พี ของต่อเนื่องสองรอบหลังจากทำเอฟเฟกต์นี้ก็จะเอ่อมีการ cooldown เพิ่มขึ้นหนึ่งรอบด้วยนะครับก็ทำก็เหมาะสำหรับตัวสาย sup สายแท้งอ่ะอันนี้แนะนำให้หาสี่ชิ้นมาใส่แท้งก่อนมันจะมีโล่มากันถึกกว่าเดิมเยอะเลย ช่วยได้เยอะครับแล้วก็ถ้าเป็นสายแท้งอะหมีแนะนำให้ ให้ใส่น้องน้องแว่นนะหรือว่าจะใส่โจมตีก็ได้หมีแต่ว่าหมีแนะนำให้ใส่เป็นไอ้นี่ดีกว่า ใส่เป็นเซตแทงดีกว่าครับตะกี้หมีว่าเหมาะกว่า อ่ะต่อไปเป็นพี่ชูอันนี้บอกไปแล้วเนาะก็คือใส่เป็นไอ้นี่นะครับเซตเอ่อสี่ชิ้น มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ โจมตีเมินเป้าหมายนะครับ แล้วก็อีกสองชิ้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นเซตโจมตีเนี่ยมันจะเป็นอันเดียวกันเลยก็คือบวกโจมตี สองจุดห้า หมีว่ามันทับก็ให้ใส่เป็น เอช พี ตะเกียบครับใส่แท้งใส่สองชิ้น จะได้บวกเลือดประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็นส่วนจอมมุนการจอมมุนการหมีใส่เป็นในส่วนรหัสผีร้ายนะครับเพราะว่าใส่สี่ชิ้นเห็นไหม เนี่ยถ้าใส่สองชิ้นมาบวก Attack สองจุดห้า หมีว่ามันทับกันก็เลยไม่ใส่นะ หมีก็เลยเอาตัวนี้ครับมาใส่เป็นสี่เพราะว่าเวลาเราโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะมันจะมีโอกาส buff โจมตีให้ unit ในฝั่งเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะทำให้แรงขึ้นประมาณนี้นะครับ ถ้าเลเลก็คงน่าจะใส่เหมือนพี่ชู โจมตีมีโอกาสเมินเมินป้องกันเพราะว่ามันก๊อปไงมันก๊อปชูถูกไหมล่ะอ่ามันก็น่าจะเอา damage ดีกว่านะครับประมาณนี้ อ่าเรามาดูที่ส่วนของทองบ้างนะครับของทอง ของทองมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวนะครับ นี่เดี๋ยวเอาเซตของทองมาให้ดูเผื่อใครจะเอ่อเลือกนะครับนี่ถ้าเป็นชูใส่เซตเผาอันแรกเลยครับคอม คอนสแตนตินนะครับชิบหายนี่มันนักล่าปีศาจปะเนี่ย ทำไมถึงใส่คอนสแตนตินเพราะเหตุผลเพราะว่าเห็นไหมมันจะตีดูดเลือดนะครับเมื่อสร้างคีย์เนี่ยมันจะดูดเลือดแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นไหมเมื่อเราใส่ครบสี่ชิ้นจะเพิ่มสถานะเผาไหม้ซึ่งเหมาะกับตัวเรานะครับเลือดไหลก็ช่วยนะแล้วก็ติดติดพิษคือหมีมองว่าไอตัวที่มีสถานะติดพิษเผาไหม้หรืออะไรแบบนี้ให้ใส่คอนสแตนติน อ่ะต่อไปในส่วนเซตที่สองนะครับเจ้าโอดินคำรามนะ โอดินคำรามทุกครั้งที่ตัวเองสร้าง damage จริงสามครั้งเนี่ยถ้าเราลงมาดูตรงนี้เห็นไหมใส่สี่ชิ้นมันก็บอกบอกว่า อ่าเมื่อเรา เพิ่ม damage ของการโจมตีทั่วไปโจมตีทั่วไปต้องซีซ่าเลยครับเพราะว่าซีซ่านี่มันเน้นโจมตีทั่วไปมากกว่ามีเห็นบางทีมันเบิ้ลไปสองสามทีเลยอ่ะ มีคิดว่าโอดินคำรามเหมาะกับซีซ่าอันนี้ความเป็นส่วนตัวนะ อ่าต่อไปเป็นส่วนเพลงเลวี อาธานนะครับอันนี้บวกคีโอ้โหใครไม่ได้เลยก็คือลูมินัสพระเอกเองนะครับเห็นไหมเอฟเฟกต์สี่ชิ้นทำให้ damage ที่แท้จริงเพิ่มขึ้น คือลูมินัสมันจะมีค่าติดที่อยู่แล้ว ซึ่งถ้าสมมุติเรามาใส่ตรงนี้ก็จะบวกโอกาสติดคี แล้วพระเอกพระเอกมันเก่ง พี วี พี มากนะคือหมีบางทีไปเจอทีมพระเอกอ่ะมันจะเข้ามาตุ๋ยเอ่อ damage ข้างในเราเลยอ่ะมันฆ่ามันแทงมาหมีว่าเก่งกว่าซีซ่าอีกความรู้สึกนะ อ่าต่อไปเป็นในส่วนเสียงกระซิบนะครับอันนี้ใส่เป็นประเภทโล่นะก็เลือกรับเอฟเฟกต์รักษาก็ใส่แท้ง อ่าต่อไปอีกอันนึงนะครับก็คือราชองค์การไปตี้นะครับอันนี้ก็ใส่แท้งเหมือนกันเห็นไหมค่าเริ่มต้น เอช พี บวก สองจุดสี่ ก็คือสรุปง่ายๆถ้าใส่เซตนี้มันบวก เอช พี max เปอร์เซ็นต์เยอะครับแต่ว่าถ้าใส่เซตนี้จะเป็นเด้ง เอช พี เลือกเอา อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเซตสีเขียวนะครับ ข้อความงูใหญ่นะ อันนี้ใส่ซับแน่นอนเขาก็เขียนอยู่เห็นไหมครับ ฝ่ายตูที่มีเอฟเฟกต์เอ่อผิดปกติตัวเองอยู่หนึ่งหน่วยตัวเองจะได้รับลด damage ก็เอาแบบสรุปง่ายๆคือใส่สี่ชิ้นเอฟเฟกต์ติดสี่ชิ้นฟื้นฟูค่าวิญญาณอันเนี้ยใส่พวกตัว heal เลยครับ เนี่ยเพราะมันจะมีบอกอยู่ เนี่ยเห็นไหมหากในรอบปัจจุบันการรักษา heal จะเพิ่ม option เพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อันนี้ใส่ heal เลยแบบไม่ต้องคิดเลย อันนี้เริ่มการต่อสู้ความแม่นยำผิดปกติ น่าจะเป็นพวก debuff เนี่ยความแม่นยำผิดปกติ ก็ใส่เป็นพวกที่มันติด debuff ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ก็ลองเลือกเอาแล้วกัน นี่เอฟเฟกต์ติดสี่ชิ้นจะเสริมกำลังโดยสุ่มศัตรูสองนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เผื่อใครแบบจะใส่ทองใส่ม่วงก็ลองดูแล้วกัน แต่ว่าอันนี้หมีคงใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีหาได้แค่นี้ เอาเพื่อนๆถาม เอาทำไมหมียังไม่เลือกอันแรกใช่เพราะเพราะว่าถ้าเกิดหมีเลือกอันนึงไปอย่างเงี้ย สมมติถ้าเกิดสมมติหมีไปสุ่มได้อีกอันนึง มันก็เกิดเกิดมันออกมาทับกันก็ไม่ได้ใช่ไหมหมีก็เลยแบบลองไปหาเองสักสามชิ้นแล้วค่อยเลือกดีกว่าครับ จะได้ใส่ ก็หลักๆก็แค่นี้แหละ พี่ชูก็เอาอันแรกไปนะ มันชื่อว่าอะไรนะ เอ่อมันนะครับ คอนสแตนติน นักล่าปีศาจนั่นเองนะครับ ก็ติดเผาไหม้ เพราะว่าตัวเรามันต้องเน้นเผาไหม้อยู่แล้วครับ อันนี้จบไปในส่วนภาษามังกรนะครับ ภาษามังกรนะเดี๋ยวอ่ะ
時々
เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงทีมไฟเผื่อใครจะเล่น
この世界の金ピカの鳥かごで、
งบแค่หลักร้อยเท่านั้นแต่เก่งนะ คือหมีมองว่าทีมไฟมันเหมาะสำหรับการพีพี
私は赤い羽の鳥のように感じるの。
วี อี ทั้งด่านทั้งหอเลยโหผ่านง่ายมาก เนี่ยเอาแบบดูตัวของหมีก็ได้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้หมีไม่ติดด่านนะ ตอนเบสสิบเก้าห้าก็ยังเล่นผ่านอยู่ เดี๋ยวจะไปรีวิวทีมให้ อันนี้เราพูดถึงทีมไฟอย่างเดียวก็โจฮันชูเลยครับ เติม สามสิบห้า บาท แล้วก็นี่เติมครั้งที่สองก็เอาเนี่ยเลยไอจอมูลการเนี่ยน้องผู้หญิงชูนิ้วคู่เนี่ยครับ เพราะว่ามันจะปล่อยลมทำให้เร่งไฟเผา ไอ skin นี่แล้วแต่ความชอบเลย คนเราชอบไม่เหมือนกัน
そういえば、
อ่าหลังจากนั้นทำยังไงใช่ไหมครับก็ทีมที่หมีใช้ก็ตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลยก็เลือกเอาเนี่ย
ここには醜いアヒルの子に似た。
เน้น damage ก็จะมีจอมูการแล้วก็เพียงในส่วนน้องเอ่อพี่ชูนะครับ ก็เอาหลักๆแค่นี้แหละ พยายามปลดให้ห้าดาวแค่นี้ก็จบแล้ว แต่จริงๆแค่สามดาวก็เก่งแล้วนะ ถ้าห้าดาวมันจะเพิ่ม stack เผาอีกประมาณสองชั้นก็ยิ่งเผาหนักนะครับ แล้วก็อีกสองตัวที่ควรจำเป็นต้องลงคือน้องเลครับ เพราะว่าน้องเลจะก๊อปท่าไม้ตายของคนพลังโจมตีเยอะสุดก็คือ ถ้าในกรณีชูดาวพอๆกับจอมูลการเนี่ย ชูจะพลังโจมตีเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดจอมูลการไปสี่ห้าดาวชูหนึ่งดาวมันจะไปก๊อปเอ่อจอไอจอมูลการตัวที่สี่นะครับก๊อปก็คือก๊อปท่าไม่ตายเลย สมมุติเอ่อตัวชูมันยิงท่าไม่ตายระเบิดไฟไปใช่ป่ะน้องเลก็ก๊อปตามเลยครับ เพราะนั้นน้องเลควรจะทำดาวด้วยครับ เพราะเกิดถ้าเกิดดาวเยอะเนี่ยเวลามันก๊อปมันจะยิงท่าไม่ตายเพิ่มแล้วก็เอ่อมี buff attack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับดี แล้วเนื่องจากว่าน้องเลคู่กับตัวฮิวยังไงเกมนี้ก็ต้องมีตัวฮิวสักตัวหนึ่งถูกไหมก็น้องแว่นเลยเนี่ยครับ นี่ น้องแว่นคู่กับน้องเลเลยครับ เพราะว่ามันก๊อปท่าเราดี เราจะได้เผาสองรอบ มันจะได้ติดเผาไฟแป๊บเดียวก็ตายหมด อ่ะ เรียบร้อยทีมก็อยู่แค่นี้เองครับ เอ่อ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็
どうしたの無表情で。
อันนี้พูดถึงไอ้นี่เลย นี่ อาวุธแปรธาตุเผื่อใครจะเล่นนะ แต่ใครจะลองเล่นทีมนางเอกก็ได้ แต่ว่าต้องเติมนะ ลองดูครับ ลองดู แต่ว่าทีมหมี หมี หมีว่าไม่ ไม่ งบมันแบบ ใช้น้อยสุด เนี่ย แล้วข้อดีของทีมไฟก็คือเห็นไหมอาวุธแปรธาตุมันมีมาให้เล่นเลยครับ ไม่ต้องมานั่งลุ้นธาตุอื่น มันต้องไปหาไง ถูกป่ะ เนี่ย ธาตุไฟ ธาตุไฟเน้นอะไรบ้างใช่ไหมครับ เอาแบบพูดแบบเข้าใจง่ายนะ ทำสองอันให้เต็มแค่นี้ก็จบแล้ว นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูเข้าใจง่ายกว่า แป๊บนึงนะครับ นี่ ทำเนี่ยแหละครับ ธาตุไฟบริสุทธิ์ เพราะว่าสามดาวมันจะบวกการเผาเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปทำปืนเนี่ยครับ ตัวเร่ง ทำดาวเพิ่มเนี่ย ตามที่มันเขียนนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดสมมติอาวุธธาตุของเราเนี่ย สลักถึงสามดาวขึ้นไป มันจะอัพ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อาณาเขตไฟ เพื่อนๆเห็นป่ะ หนึ่งดาวเนี่ย อาณาเขตไฟก็คือถ้าเกิดสมมติอัพดาวไปเนี่ย มันจะบวกการเผาขึ้น เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม นี่สามดาวบวกเชื้อเพลิง นี่เชื้อเพลิงเผา เนี่ยสี่ดาวห้าดาวเผาเลยสามรอบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยเราได้เยอะ เราก็เน้นแค่สองอันนี้ให้เต็มก่อน แล้วก็ถ้า ถ้าเป็นหมีนะ ทำสองอันนี้เต็มเนี่ย ตอนนี้หมีกำลังแลกไอ ไอฮิวนี่อยู่ขาดอีกนิดนึง เนี่ยห้าสิบเก้าขาดแต้มหนึ่ง ฮิวจำเป็นต้องเอามาใช้ครับ เอามาใช้ฮิวแทงเรามันจะได้ตายยากๆ แล้วอีกอันหนึ่งที่หมีจะทำหมีว่าจะทำมิกไซเพราะว่าบางทีมันไป stun โดนตรงกลางมัน stun สอง stun สามหมีว่ามันช่วยได้เยอะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบก็เติมเงินเอาไอ้นี่เลยครับ คัมภีร์สมาคมใจสิงนะ ก็จะบวก buff โจมตีตัวที่เยอะสุดก็คือพระเอก เอ้ยไม่ใช่ไอพี่ชูนั่นแหละ นั่นแหละ มันก็บวกโจมตีก็ยิ่งเผาแรง หลักๆก็แค่นี้ ถ้าเป็นหมีหมีเล่นหมีเล่นแค่นี้แหละ อืม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวทีมให้ดูนะครับแบบตอนนี้เอาด่าน
何か必要なものが。
ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า ก็ผ่าน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู มันจะมีเทคนิคการเล่นก็คือการเก็บ stack ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเล่นให้ดู เออ เก็บ stack คราวที่แล้วบอกไปแล้ว แต่บางคนอาจจะไม่ได้มาดู เพื่อนๆเห็นซ้ายล่างไหม เห็นไหมไอ้วงหกวงเนี่ย อันเนี้ยเราสามารถเก็บ stack ได้ด้วยการที่ใช้อาวุธธาตุตรงขวาล่าง ใช้อาวุธธาตุอันนึงก็เพิ่มหนึ่งครับ ก็คือใช้หกแล้วเสร็จแล้วก็เปิด ไม่คล้ายบางใครอย่างนั้นแหละ แต่เนื่องจากว่าหมีเก็บครบ stack หกแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวหมี เดี๋ยวหมีกดให้ดูนะ เห็นไหมเนี่ย เราก็ เราหมีก็กดใช้ได้เลยครับ แค่นี้ก็เผาแรงแล้ว นี่อาณาเขตธาตุเสร็จแล้วใช้นี่ต่อเผาเพิ่มครับ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เห็นไหมมันก็ติดไฟแล้ว เสร็จแล้วก็เป็นไงต่อครับ อุ้ย ทำไม ทำไมแท้งมันเริ่มก่อนได้วะ ปกติต้องเป็นจอมบุญการก่อนนะ ไม่เป็นไรครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะ เผา เห็นนะ damage แบบ เนี่ย เผาไปจัดไปสองรอบเลยครับ เดี๋ยวดูนะ เข้า turn มันเผาที่ห้าหมื่นนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็พี่ชูปิดฉาก
誓いは決して破られない。
เนี่ย อัน อัน ไอเนี้ย ไอไอทีมพระเอกครับ
今こそ新たなちぎり。
ลูมินัสเนี่ย เฮ้ยทำไมมันฮิวก่อนวะโอ้โหตายละมันจะล้างไม่เป็นไรเดี๋ยวฆ่าเอง เอาแบบทวิปเปิลไป เป็นไงสองแสนห้า นี่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมีก๊อปไปอีกรอบนึง อ่ะฮิวไปก่อนครับ เนี่ยเพราะเราเพราะเราใส่ภาษามังกรอะแทงถึกขึ้นเยอะเลยนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้มันไปก๊อปอ๋อมันไปก๊อปไอ้นี่ไปแล้วจอมูลการเพราะว่า
楽にして。目が回るのは普通のことだ。
damage มันเยอะมันดาวเยอะกว่าไม่เป็นไรครับ เสียดายฝั่งตรงข้ามมันมีตัวล้างตัวหนึ่งน้องแว่นอ่ะมันมันล้างไป stack หนึ่งก็เลยเบาลงนิดนึงนะไม่งั้นป่านนี้ตายไปหมดแล้วนะแต่แต่ไม่เป็นไรเห็นว่าเข้า turn มันก็โดนทีสามหมื่น แล้วก็ทีมเราเนี่ยหลักๆขอแค่แท้งอย่าตายครับถ้าแท้งไม่ตายนี่ก็คือเราก็เนี่ยเผาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายหมด สามแสนไปเห็นปะแรงโคตรบ้า รีวิวทีมให้ดูเผื่อใครเปลี่ยนใจจะไปเล่นทีมนางเอกมาเล่นทีมนี้ก็ได้นะครับเล่นโคตรง่ายมีบอกเลยเล่นโคตรง่าย เห็นนะจอมุงการก็ไม่ได้เบานะครับเนี่ยเผาทีตั้งแสนเจ็ดเนี่ยเนี่ยแล้วก็ติด stack เอ่อเสริมธาตุไฟอ่ะเพื่อนๆดู stack มันเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเข้า
誓いは決して破られない。
turn มันเจ็บแน่ ไฟเยอะแล้วเนี่ย
今こそ新たな
โอ้สองแสนสองเลยเหรอแรงเหมือนกันนะเนี่ยน่ะโดนไปห้าหมื่นครับ เออน้องแว่นมันล้างมันล้าง debuff ได้แค่หนึ่งอย่างอย่างละหนึ่ง debuff มันได้ล้างหมดนะบางคนบอกว่ามันล้างไฟหมดไม่ใช่ครับ มันมันล้างจริงแต่มันไม่ได้ล้างหมดเพราะนั้นมันก็ยังโดนเผาอยู่ดีครับเจ็บเหมือนเดิมมาแหละ
楽にして。目が回るのは普通のことだから。
โอ้ยโห เชี่ยสี่แสนสองเลยเหรอมันแรงจังเลยวะ โอ้น้องแว่นหมียืนไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเผาอีกรอบมันตาหน้ามันน่าจะเนี่ยจริงๆป่าเนี่ยมันตายไปหมดตั้งนานแล้วเพราะว่าน้องแว่นมันล้าง buff ให้ครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ตายกันอยู่ดีแหละติดเผาอีกรอบนึง
油断しちゃった。
เออน้องแว่นนี่แน่อะไรครับนี่แน่ยิงเข้าให้ อมตะเหรอ พัดไป อันนี้มันโดนตัวเดียวเลยเบาโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวบางคนบอกงงเฮ้ยพี่หมีมันเก็บ stack ยังไงเริ่มมามันใช้ม่านเพลิงขอบเขตไฟยังไงใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เอ้ยอันนี้มันใช้ได้เลยอันอันนี้คือจังหวะก็คือว่ามันเก็บได้หกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงเดีย อ่ะเดี๋ยวมีปล่อยทิ้งปล่อยจะปล่อยทิ้งให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนเนี่ย โอ้โหแต่อันนี้มัน feel good มากเลยนะเนี่ยเราปล่อยเสร็จก็ตายเลยครับเนี่ย
鏡像診断。
ไปยังครับ ไปก่อนเลยสองดอก ติดไฟเผาจอมูลการต้องห้าดาวอ่ะถ้าห้าดาวมันจะติด stack เพิ่มขึ้นอีกสองครับเราก็จะสบายเลยแล้วก็ไอชูห้าดาวจบแล้วเนี่ย นะบอกแล้วมันผ่านด่านง่ายมากเพื่อนๆดูบอกทีมไฟไม่เก่งก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเนี่ยหมายถึงว่า พี วี อี อ่ะ พี วี อี หออะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันเก็บ stack แล้วมันเผาได้เลยไงหรือว่ามันโกงตรงนี้แหละ ทำไมถึงควรจะผ่านด่านยาวๆ เพราะว่าผ่านด่านได้เพชรไงครับ พอเราได้เพชรเราก็ทำอะไรง่ายถูกไหมอ่ะ อัพของทำอะไรง่ายตัวเราก็เก่ง ดูดิแป๊บเดียวตายแล้วเห็นไหมดูดิ ดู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 จบ อ่ะออกให้ดู อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเนี่ย stack ซ้ายล่างเห็นป่ะมีสามนะครับวิธีการเก็บเกรดก็คืออย่างบางทีเพื่อนๆเข้าไปเล่นตรงๆมันไม่ผ่านไงทำยังไงใช่ไหมเก็บเกรดก็อ่ะสอนเลยเนี่ยมีสามใช่ไหมครับทำไงครับกด auto ขวาขวาบนออกมันจะได้ไม่ใช้ท่าไม้ตายเวลามันเต็มนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็กดท่าไปเลยครับ เรากดใช้อาวุธท่าตรงขวาล่างหนึ่งอันเนี่ยมันจะบวกข้างล่างให้เราหนึ่งแค่นั้นเองครับเพื่อนๆก็กดให้มันครบหกแค่นั้นจบแล้ว คิดดูดีๆนะใครจะเล่นนางเอกอะเปิดซ้ำกี่ตัวกว่าจะห้าดาวเจ็บนะ คือตอนทำสี่ประมาณสามสี่ดาวไม่ค่อยเยอะครับแต่ตอนไปสี่ห้าดาวอะโอ้โหมันใช้หมีว่าไม่ต่ำกว่าห้าหกตัวเจ็บแน่ๆลองดูแล้วกันชอบทีมไหนก็ลองดูครับอันนี้อาจจะเป็นทางเลือกแบบสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเนี่ยตอนนี้เก็บ stack ห้าแล้วครับซ้ายล่างเห็นปะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราใช้อาวุธธาตุอีกทีนึงก็หก อ่ะนี่ใช้ได้เห็นไหมกลายเป็นหกแล้วทำไงต่อครับออก ออกเพราะว่าถ้าเกิดสมมติบางทีเราไปเจอด่านที่แบบว่าพลังมันเยอะกว่าเราเราเล่นไม่ผ่านไงเราก็ต้องเล่นวิธีอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับอ่ะก็กดออกเลยอ่ะเห็นนะ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาก็จะเป็น stack หกเห็นไหมครับนี่ มันก็จะทำให้เราปล่อยเผาได้ก่อนเลยมันก็จะได้เปรียบเนี่ยแหละคือความโกงของธาตุไฟครับเผื่อใครจะเล่นก็จัดได้เลยครับนี่เผามันเลยครับ นี่มาถึงก็ปาไปสองแสนเจ็ดนะเผาทีละห้าหมื่นข่าวเดี๋ยวแหละเอาไปคืนมาก่อนทมินสามแสนไปก่อนเผาไปอีกสอง stack เสร็จแล้วไงครับ เสร็จแล้วไงครับนี่ไงล่ะหนูจองบงการเองยิงเข้าไปเผาสองรอบอันนี้ติดเอ่อเร่งเร่งธาตุไฟเพิ่มครับเขาเรียกติดเชื้อไฟนะเวลาเผาจะแรงค้างเลยชิบหายแล้ว เอฟเฟกต์เยอะดูดิแป๊บเดียวเนี่ยนะเห็นนะ จะตายหมดตี้แล้วเห็นไหมครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยเอาแค่อย่างเดียวคือถ้าฝั่งตรงข้ามมันตีแทงเราเข้ามาไม่ได้ยังไงก็ผ่าน นี่แหละความโกงของธาตุไฟนะครับ สบาย อะไรครับ นี่แน่ เนี่ยเห็นนะติดไอ้นั่นอ่ะเอ่อ ติดธาตุไฟเข้าไปเห็นนะติด เขาเรียกว่าอะไรนะม่านไฟ เนี่ยติดวงวงเอ่อ ติดอาณาเขตไฟเข้าไปทีเดียวเห็นไหมครับผ่านเลยแบบง่ายๆวิธีนี้ไม่ได้ใช้แค่ในการผ่านด่านนะสามารถใช้ในหอได้นะครับ คือเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะงบน้อยก็ลองทีมนี้ดูไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่ะหอเหมือนกัน หอใช้วิธีเดียวกันเลยแต่หมียังไม่มีเวลาเล่นครับหมีเล่นทุกเกมด้วยแหละเออถ้าไม่เล่นทุกเกมมันก็จะมีเวลาที่กดเต็มๆมากกว่านี้นะ อ่ะเดี๋ยวหมีลองให้ดูนะอันนี้ตอนแรกที่หมีไปเล่นหมีไม่ผ่านเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ครับ อ่ะเห็นไหมอันนี้เราเก็บ stack หนึ่งเนี่ยอันนี้เราไม่ผ่านแน่นอนไม่เป็นไรครับเราก็ใช้ท่าไปเรื่อยๆนะเก็บให้มันครบหกเมื่อไหร่ก็กดออกแล้วเข้ามาใหม่แค่นั้นเองครับเทคนิค หมีก็ชอบไปค้นพบอะไรประหลาดๆอยู่ทุกทีเลย ทุกเกมเลยไม่รู้เป็นไร แต่ดีนะครับ หมีค้นพบได้ก็ดีครับ มันก็เป็นประโยชน์กับผู้เล่นเองอะ เออ เผื่อใครงบน้อยอยากจะเล่นผ่านด่านง่ายๆก็ลองดูครับทีมนี้ เผื่อเป็น เผื่อชอบอะไรประมาณนี้ เห็นป่ะตอนนี้เราใช้ไปสองก็เก็บ stack สามนะครับ อันนี้ยิงทิ้งไปเลยไงมันก็ไม่ตายกันอยู่แล้วอะ เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ ตัวพระเอกหมี ไอตัวชูหมีไปอัพมา
世界がここに敬服す。
อ่ะยังไม่ผ่านแน่ เพราะดูจากเลือดมันลดกันไปแค่นี้เอง อันนี้คือหมีข้ามพลังมาเยอะมากเลยนะ ปกติพลังหมีน่าจะประมาณร้อย ร้อยสิบ อันนี้มัน <laughs> ร้อยยี่สิบสามได้เลยครับ เอาร้อยห้าสิบ สองร้อยก็ผ่านอะ ถ้าจะหมีเล่นวิธีเนี้ย เล่นวิธีนี้ยังไงก็ผ่านครับ สองร้อยก็ผ่าน ขอแค่อย่างหนึ่งคือแท้งอะ ไปทำยังไงให้มันหนาๆแค่นี้ครับ จบเลย อันนี้มีเก็บ stack ห้าแล้ว อ่ะเดี๋ยวหมีใช้อีกทีแล้วหมีออกแล้ว เพราะว่าถ้าเราสู้ตรงๆอีกเราไม่น่าจะชนะครับ เดี๋ยวลองดู โอ้โหมันยิงน้อง น้อง น้องเลหมีจะตายได้ไงอยู่ข้างใน แปลว่ามันตีเข้ามานะครับ อ่านี่หมีใช้หกแล้วเห็นไหม อ่ะหกแล้ว เอาหมีทำไงกดออกครับ เพราะว่าเราครบแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราตีแบบอย่างเงี้ย เราแพ้แน่นอนนะครับ เราก็เข้ามาอย่างนี้เลย จะได้เข้ามาถ้าไม่ตายเลยไง นะ เอ้ย ตะกี้มันใช้ไม่ทันเหรอ โอ้โห แย่แล้ว ไม่เป็นไรครับ เรากดใช้นี่ได้ ลึกก็หกอยู่ดี ใช้ไปก่อน ต้อง ต้อง ต้องใช้ก่อนที่มันใช้ท่าไม่ตายนะครับ โอเค ใช้ทันเรียบร้อย อ่ะ ต่อไปก็ท่าไม่ตายพวกเราแล้ว
鏡像診断。
ไปก่อนเลยค่ะ หนูเละขอก่อนหนึ่งจังหวะไป โอ้โหพวกมันตีแรงมาก แท้งหมีหนามากนะนั่นน่ะ แล้วเพื่อนๆเห็นตรงด่านนะว่าโดนอย่างเบา ขอร้อย เผาไปครับ แสนแปด เออ เอาดิ เร็วชู เอ้า โดนสตัน โอ้ อันนี้ซวยมากเลย ปกติเลต้องไม่โดนสตันนะ ไม่งั้นมันจะ มันจะอันติสองรอบเลยครับ โอ้โห อย่างนี้เสียเลย เสียมากๆ อันเนี้ย มาดูนี้ผ่านไหม อ่า ลอง ลอง ถ้าเลไม่ติดจะสบายมากเลย โอ้โห อันนี้มันเผาสองเลยเหรอ กูก็ตายดิ เผามันไปก่อนครับ เผามันไปก่อน เชี่ยมันก็เผาเราเหมือนกันนี่หว่า โอ้โห โคตรแรงเลย เจ็บจัดว่าจุกมากๆ จุกจัดว่าจุก ชูเผามันอีกเร็ว อันติเต็มแล้ว เลอย่าเพิ่งตาย ขอ ขอ ขอเลอันติก่อนอ่ะ เออ เอาไป คืนมังกรดำทมิฬ ไป สองแสนเจ็ดก่อน เชื่อถ้าไม่ตายมันไม่เต็ม ไม่งั้นเต็มก็เบิ้ลไปอีกทีนึง โอ้ เพิ่งเต็มว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาจอมุงการยิงสองรอบไป แทงแตก มันยิงแรงมากเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูเอง เออ ติดเผากันไป ไม่รู้ โหมันโดนไปคนละสาม stack อะเอ้ยโอ้โหมันตบแรงชิบหายเลยแหละไม่น่าผ่านว่ะ มันมีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งคือเลมันติด stun ตะเกียไม่งั้นก็เบิ้ลอีกทีน่าจะชนะเออแหละไม่น่ารอดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดกูใช้ท่าไม้ตายอีกทีก็ไม่แน่นะอาจจะชนะ โอ้ยโอ้ย ใจเย็นผมเล่นเซฟทีมไม่รู้ว่าลุงเล่น ลุงไม่เล่นลุงไม่อยากเล่นด้วย ตุ้ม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 เผามันเข้าไปครับ
そよ風が歌ってるわ。
ไม่น่าทันว่ะ ต้องอย่าตายอ่ะ เอ้ย มันตายก่อนเนี่ย มาโดน stack เผาห้าพันโอ้โห เป็นไง บอกเลยครับทีมไฟแน่นอนครับ
十分な調査、
ไม่ต้องลงทุนเยอะแต่อย่างใดอ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มีใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับ
綿密な計画、正確な実行。勝利はプロセスの一つに過ぎないのだ。
Dragon raja อันนี้พิสูจน์ให้ดูเลยทีมไฟ ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีนี้ก็สามารถไปหอสองร้อยได้เลยแบบไม่ต้องเติมเยอะ แต่อาจจะต้องแบบ เอ่อชั้นหนึ่งเก็บ stack ชั้นหนึ่งเก็บ stack อะไรอย่างงี้ไปนะครับโหแต่ถ้าเกิดสมมติเติมนะ ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยสบายเลยครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ